นิ่ง สวัสดีครับ Coffee Paradise นะครับ ก็จะมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ Conti ตัวขายดีเหมือนกันครับตัวนี้ มาแป๊บไปมาแป๊บไปนะครับ ก็เป็น Conti cc ร้อยนะครับสองหัวชงนะครับ ก็มีน้ำร้อน นะครับ มี steam steam สองข้างเนาะ ครับแล้วก็ตั้งน้ำได้สี่ปุ่มนะครับ ข้างละสี่ปุ่ม อันนี้เครื่องก็ล้างเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนปั๊มใหม่ นะครับ ของเก่าเขาจอดไว้นานนะครับ ปั๊มมันจะเป็นตะกัน ปั๊มเดิมไม่เสียนะ แต่ว่ามันเป็นตะกันมันมีเสียงนิดหน่อยก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ทำใหม่ ครับตัวนี้ก็สภาพภายนอกก็ มีรอยขีดข่วนครับ ปกติของสแตนเลสอยู่แล้ว นะครับ แต่ภายในดีครับ เปลี่ยน ล้างมาใหม่ทุกอย่างครับ ก็เมื่อกี้เห็นช็อตไปแล้วนิ่งๆนะครับ เสียงดี เสียงนอยคมๆนะฮะ เปลี่ยนปั๊มแน่นๆนะครับ เสียงดีอยู่ครับใช้ได้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ